แล้วทำไมอ่ะ เขาจะถวาย เออ เออวันนี้อยู่ ผมเด็กไหมเนี่ย ไงพวก ถ้าหายเอาให้หมดร้อยจะเอาแค่หกสิบห้าสิบ ไหนทำของเราเนี่ย เออต้องทำอะไร ขาดเลย ต้องลงแทน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเชิญตั้งนะโมพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตาติยัมปิโส ภะเต
อามะพันเต สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทานัง อุทกังวะรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ เอาต่อไปถวายกับพระสงฆ์ครับอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ วันที่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบห้าค่ำ เดือนสิบ โบราณก็จะพูดคำว่า กลางเดือนสิบ กลางเดือนสิบ ปีมะโรง พอดีเหลือบไปเห็น แม่บ้านของคุณรุตนะครับ เจ๊สาว จินดา ก็ถวายไม้ลอย ให้แก่วัดหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับ เราก็อนุโมทนา ขอให้มีชื่อเสียงเกียรติยศ ดังเหมือนเครื่องขยาย ไปไกลหลายโยชน์ วันนี้พูดธรรมะในหัวข้อว่า การทำหน้าที่ ของตน ตน โดยอาศัย ซึ่งกันและกัน จำหัวข้อก่อนนะหนูๆน้องๆการทำหน้าที่ของตนตน ทำไมตนสองครั้ง ก็เพราะว่า มันหลายคนไง สัตว์โลกเยอะไง การทำหน้าที่ของตนตน โดยอาศัยซึ่งกันและกัน หน้าที่ ยกตัวอย่างง่ายๆ พ่อแม่เรา เขาทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่โดยอาศัยเราผู้เป็นลูก เพราะถ้าเขาไม่มีลูกเขาก็ไม่ต้องทำหน้าที่ของพ่อแม่ใช่ไหม ลูก ทำหน้าที่ของตน เกี่ยวกับพ่อแม่โดยอาศัยพ่อแม่เพราะ ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ เห็นไหมก็มีเราไม่ได้เราไปต้องทำหน้าที่ตรงนั้น ครูอาจารย์ทั้งหลาย ทำหน้าที่ของตนในความเป็นครูโดยอาศัยศิษย์ เพราะถ้าไม่มีศิษย์ ครูก็ไม่รู้จะมาทำหน้าที่ไหนเห็นไหม ศิษย์ ทั้งหลายมีนักเรียนเป็นต้น ทำหน้าที่ของตนคือเล่าเรียนศึกษาโดย อาศัยครู เพราะถ้าไม่มีครูเราไม่รู้จะเรียนกับใครอย่างเงี้ยนะ เข้าใจนะ นะ การทำหน้าอนุบาล ส่วนอนุบาลไม่ได้ปหกเนี่ยอนุบาลนั่งเก็บๆกันเนาะ อ่ะโอเคนะ อายกเป็นแล้วนะยกเป็นแล้วดูจิตดูจิต อ่ะคิดคิดก็ให้รู้ว่าคิดเห็นมันคิดมันก็ดับ ไปไหนต่อรู้รู้ดับเรื่อยรู้กายรู้จิตนะครับ สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัตว์ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนต สาคารัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิเชตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโส ยะ ถา อิโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี เท ยุโกภวสัพพิติ วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขีเท ยุโกภวสัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขีเท ยุโกภวะอภิ ธนาเส เลสเน วุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังยุโท พลโท เอ วันนะโทปฏิภาณโท สุกัสสะปะตาเมตา สุขังโส อธิกาจติอายุงตัสวะพลังวัน สุขันจะปฏิภาณโน เท ยุยะสวะ โห ติยันทยา ภปัญจเต เต ภวะตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพพเทวะ สั พพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัส โส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ติ ภ วันตุเต